สวัสดีครับ Thailand Top 10 ภูมิใจเสนอ 10 โรงแรมเด็ดในย่านตรัง ที่คุณไม่ควรพลาด จากห้องพักสะดวกสบายไปจนถึงบรรยากาศสุดชิล เรามีครบทุกความต้องการของนักเดินทาง นอกจากนี้ยังมีบริการที่อบอุ่นจากพนักงานที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน อย่าลืมติดตามจนจบว่าโรงแรมไหนจะได้อันดับหนึ่ง รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวัง
อันดับที่ 10 น้ำทิพย์เรสซิเดนซ์โฮเทลเป็นที่พักที่น่าสนใจใจกลางเมือง สะดวกสบายสำหรับการเดินทางไปยังร้านอาหารและแหล่งช้อปปิ้ง ห้องพักสะอาด และมีบริการอาหารเช้าบนดาดฟ้าที่ให้บรรยากาศดี ที่นี่มีลิฟต์และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่น เครื่องทำน้ำอุ่นและตู้เย็น ทำให้การเข้าพักเป็นไปได้อย่างราบรื่น พนักงานมีความใส่ใจ และดูแลลูกค้าอย่างดี แม้จะมีข้อจำกัดในบางเรื่อง แต่โดยรวมแล้ว บริการที่นี่ก็น่าประทับใจ สำหรับนักเดินทางที่ต้องการความสะดวกและการบริการที่ดี น้ำทิพย์เรสซิเดนซ์โฮเทลเป็นทางเลือกที่ไม่ควรมองข้ามห้องพักที่นี่ ตอบโจทย์ทั้งการพักผ่อนและการสำรวจเมืองได้อย่างลงตัว
Let's go!
อันดับที่ 9 ขอแนะนำโรงแรมตรังแกรนด์โฮเทลที่มาพร้อมกับห้องพักกว้างขวางและสะอาด ทำให้คุณรู้สึกสบายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไป ห้องน้ำก็มีพื้นที่กว้างขวาง ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาด ที่นี่มีที่จอดรถกว้างขวาง ทั้งในร่มและกลางแจ้ง สะดวกสบายสำหรับผู้ขับรถมาเอง นอกจากนี้ยังมีบริการกาแฟเช้า ให้คุณได้เริ่มต้นวันใหม่อย่างสดชื่น ห้องพักมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งอ่างล้างจาน และที่ตากผ้าบริเวณระเบียง การบริการลิฟต์ก็ช่วยให้การเดินทางภายในโรงแรมง่ายขึ้น ยกให้ตรังแกรนด์โฮเทลเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการพักผ่อนของคุณค่ะ
Let's go!
อันดับที่ 8 ขอแนะนำสิริตรังบูทีคโฮเทลที่ตั้งอยู่ในตรัง ซึ่งเป็นที่พักที่ให้ความสะดวกสบายและความเงียบสงบ ห้องพักสะอาดและนอนสบาย มีน้ำฝักบัวแรงดีที่จอดรถกว้างขวาง และการเข้าออกด้วยคีย์การ์ด เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้เข้าพัก อาหารเช้าบุฟเฟ่ต์มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งขนมปังกาแฟ และโอวัลติน ที่ทำให้เริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างสดชื่น ห้องพักกระทัดรัด แต่ตอบโจทย์ความต้องการของนักเดินทางที่ต้องการพักผ่อนอย่างแท้จริง ใกล้โรบินสันและตัวเมือง ทำให้สะดวกในการหาของกิน และเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ สัมผัส บรรยากาศที่เป็นกันเอง และบริการที่อบอุ่นได้ที่นี่ รับรองว่าคุณจะมีความสุขกับการพักผ่อนที่สิริตรังบูทีคโฮเทลอย่างแน่นอน
Let's go!
อันดับที่ 7 เดอะกลาสเฮาส์เพลส เป็นโรงแรมที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น และน่าเข้าพัก ห้องพักกว้างขวาง สะอาดตา น้ำแรงสะใจ และแสงสว่างถูกใจมาก เตียงนอนแน่นอนสบาย ช่วยให้คุณได้พักผ่อนเต็มที่ ที่ตั้งอยู่ในซอยเงียบสงบ เดินทางสะดวกใกล้แหล่งของกิน และตลาด เจ้าของน่ารักและเป็นกันเอง เอาใจใส่ลูกค้า มีกิจกรรมเล็กๆ อย่างน้ำพุบ่อปลาที่ถูกใจเด็กน้อย บริการดีเยี่ยมจากพนักงานที่จอดรถสะดวกสบาย มีอุปกรณ์ครบครันในห้องพัก ไม่ว่าจะเป็นแอร์เย็นสบายหรือ Wi-Fi ที่แรงดี สำหรับผู้ที่เดินทางมาพักผ่อน หรือทำธุรกิจ เดอะกลาสเฮาส์เพลส คือทางเลือกที่ไม่ควรพลาด
Let's go.
อันดับที่ 6 แนะนำ โรงแรมเดอะทรีสลีปแอนด์สเปซที่พักสุดน่ารักในตรัง คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นส่วนตัวห้องพักกว้างขวางสะอาดตา พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่น ตู้เย็นสำหรับแช่ของ และโซนกาแฟสำหรับอาหารเช้า ห้องน้ำสะอาด มีไดร์เป่าผม และไฟสว่าง ทำให้การใช้งานสะดวกสบายเจ้าของใจดี และช่วยเหลือดี สถานที่ตั้งอยู่ใกล้ถนนคนเดิน และแหล่งท่องเที่ยว เดินทางสะดวกสบายมาก แอร์เย็นฉ่ำห้องพัก ตกแต่งทันสมัย และน่ารัก มีที่จอดรถให้บริการ นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศสงบ เหมาะสำหรับการพักผ่อนและสร้างมิตรภาพใหม่ๆ หากคุณมาที่ตรังโรงแรมนี้ คือทางเลือกที่ไม่ควรพลาด
Let's go.
อันดับที่ 5 ขอแนะนำเรือรัชดาโฮเทลโรงแรมขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในเมืองตรัง บรรยากาศรอบๆสวยงาม และมีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการจัดสัมมนาหรือประชุมใหญ่ถึง 300 คน ห้องพักสะอาดและเตียงนอนนุ่มสบาย การบริการจากพนักงานเป็นเลิศ ทำให้ผู้เข้าพักรู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเอง นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำให้ได้พักผ่อนและสนุกสนาน อาหารเช้ามีให้เลือกหลากหลาย แม้รสชาติจะกลางๆ แต่ก็มีมุมสำหรับอาหารฮาลาลมากมาย การพักผ่อนที่นี่จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย และมีความเป็นส่วนตัวในทุกครั้งที่มาเยือน
Let's go.
อันดับที่ 4 ขอแนะนำโรงแรมจรูญศักดิ์แกรนด์โฮเทล โรงแรมขนาดเล็กที่มอบความสะดวกสบายอย่างแท้จริง มีการต้อนรับที่ดีเยี่ยม ห้องพักสะอาด และมีเครื่องนอนที่นุ่มสบาย ที่นี่มีที่จอดรถมากมาย และระบบปลอดภัย ตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้คุณมั่นใจได้เมื่อมาพักผ่อนในบรรยากาศ ที่เงียบสงบโรงแรมอยู่ใกล้ร้านอาหารเดินไปได้สะดวก ห้องน้ำมีความสะอาด และมีน้ำไหลแรงสุดๆ แอร์เย็นสบายทีวี ดูได้ปกติ นอกจากนี้ยังมีลิฟต์ให้บริการอีกด้วย หากคุณกำลังมองหาที่พักที่คุ้มค่าและสะดวกสบาย จรูญศักดิ์แกรนด์โฮเทลเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
Let's go!
อันดับที่ 3 โรงแรมริมนทีรีสอร์ทตรัง เป็นที่พักที่คุณไม่ควรพลาดด้วยห้องพักสะอาด และกลิ่นหอมชวนอยู่ ห้องที่ติดกับสระว่ายน้ำทำให้คุณสามารถว่ายน้ำได้สะดวกสบาย โดยไม่ต้องเดินอ้อมไปที่อื่นสระว่ายน้ำเกลือใสและสะอาดพร้อมพื้นที่นั่งชิลชมจันทร์ เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง นอกจากนี้พนักงานบริการที่นี่พูดจาดีและเป็นมิตรทำให้การเข้าพักของคุณเต็มไปด้วยความสุข อาหารเช้าอร่อยมาก และมีให้เลือกหลากหลาย ส่วนห้องอาหารมีเมนูตามสั่งที่ราคาไม่แพง และถ้าคุณโชคดีอาจเจอแมวตัวน้อยที่รอให้คุณเล่นด้วย ต้องบอกเลยว่าที่นี่เหมาะสำหรับทุกคน ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่สัมผัสประสบการณ์พักผ่อนที่ไม่เหมือนใคร ที่ริมนทีรีสอร์ทตรังกันเถอะ
Let's go!
อันดับที่ 2 ขอแนะนำไลท์เฮาส์ที่พักสุดคุ้มในจังหวัดตรัง ตั้งอยู่ใกล้ตัวเมืองการเดินทางสะดวกสบายจอดรถได้ง่ายข้างห้องพัก บรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน ห้องพักสะอาด และน่าอยู่เตียงนอน นุ่มสบาย แอร์เย็นสบาย น้ำไหลแรง บริการที่ยอดเยี่ยมจากเจ้าของที่ใส่ใจในรายละเอียดทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ต้นไม้รอบๆถูกดูแลอย่างดี สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นทีวี และปลั๊กไฟจำนวนมาก แม้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงเล็กน้อย แต่หากมีรถก็สามารถขับเข้าไปได้ในเวลาไม่นาน นี่คือที่พักที่ไม่ควรพลาดในจังหวัดตรัง
Let's go!
อันดับที่ 1 นกฮูกเฮาส์โฮสเทล ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองตรัง สัมผัสบรรยากาศอบอุ่น เหมือนบ้านในช่วงเวลาที่เงียบสงบ ห้องพักกว้างขวาง สะอาดตา พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ที่นี่มี Wi-Fi ฟรี ห้องน้ำส่วนตัว และเลานจ์สำหรับพักผ่อน แค่ก้าวเท้าเข้ามา ก็รู้สึกได้ถึงความเป็นกันเอง การตกแต่งเน้นความเรียบง่าย แต่มีเสน่ห์ มุมพักผ่อนเหมาะสำหรับนั่งจิบกาแฟยามเช้า นกฮูกเฮาส์ยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว และร้านอาหารอร่อย ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ง่ายดาย บริการที่เป็นกันเองจากเจ้าของทำให้รู้สึกเหมือนมาเยือนบ้านเพื่อนสนิท พร้อมมอบความสุขให้คุณในการพักผ่อนอย่างแท้จริง
อยากเช็คราคาห้องพักใช่ไหมครับ ง่ายๆ เหมือนนับ 1 2 3 เลย 1 แตะคำว่า เพิ่มเติม 2 แตะคำว่า เพิ่มเติม อีกครั้ง 3 เลือกโรงแรมที่ต้องการ แล้วแตะที่ลิงก์หลังแว่นขยาย เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ถ้าคุณรู้จักโรงแรมเด็ดๆ ในย่านนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วย กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาด 10 อันดับเด็ดๆ ที่คุณอาจยังไม่เคยรู้